แร่ทองคำถือเป็นแร่ที่มีมูลค่าสูงและเป็นที่ต้องการในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มสูงขึ้นทุกปี แต่การประกอบกิจกรรมเหมืองแร่ทองคำนอกจากจะใช้สารอันตราย เช่นไซยาไนด์ในการสกัดแร่แล้ว ยังก่อให้เกิดของเสีย คือกากแร่ที่ปนเปื้อนสารอันตรายหลายชนิด เช่นการตรวจพบสารหนู และไซยาไนด์เกินค่ามาตรฐานในร่างกายของประชาชน และในสิ่งแวดล้อมรอบเหมืองทองคำจากปัญหานี้จึงเป็นที่มาของการใช้เครื่องมือด้านวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม และวิศวกรรมชีวเวชมาพิสูจน์ทางวิชาการ และไขข้อกระจ่างของสาเหตุการปนเปื้อนให้แน่ชัด เพื่อนำไปสู่แนวทางการแก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม และสุขภาพอย่างตรงจุดมากยิ่งขึ้น
แรกเริ่มเลยเนี่ยเราทำเพื่อให้เกิดความกระจ่างนะครับในทางวิชาการว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับเหมืองทองคำอย่างไรนะครับการใช้มาตรา 44 นะครับในการระงับการทำเหมืองทองทั่วประเทศนะครับด้วยความกังวลในผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อสิ่งแวดล้อมและก็สุขภาพสังคมของประชาชนนะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าบริษัทเหมืองทองนะครับที่เป็นเจ้าของสัมปทานในต่างประเทศนะครับก็ฟ้องประเทศไทยนะครับผ่านอนุญาโตตุลาการนะครับในข้อหาละเมิดนะครับข้อตกลงการค้าเสรีประมาณปี 2557 นะครับจะมีการตรวจพบนะครับสารไซยาไนด์นะครับซึ่งเป็นสารระเหยที่เกี่ยวข้องกับการทำเหมืองแร่ทองคำเนี่ยในเลือดชาวบ้านหลายคนเลยทีเดียวนะครับในหมู่บ้านรอบๆเหมืองทองนะครับแล้วก็มีการตรวจพบสารหนูแล้วก็สารแมงกานีสนะครับซึ่งเป็นสารที่เกี่ยวข้องกับการจัดการกากอุตสาหกรรมจากเหมืองแร่ทองคำเช่นกันในเลือดชาวบ้านที่ทำให้ชาวบ้านรอบๆเหมืองนะครับเกิดความกังวลว่าจะเกี่ยวข้องกับการทำเหมืองแร่ทองคำหรือเปล่าในขณะที่บริษัทเหมืองเองครับก็ไม่ได้ยอมรับเพราะเชื่อว่าวิธีที่ตัวเองทำเนี่ยไม่น่าจะก่อให้เกิดผลกระทบได้หน่วยงานราชการเองก็เลยไม่สามารถจัดการได้ครับเพราะว่ามันมีสาเหตุของปัญหาเนี่ยยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่เพราะนั้นเราก็เลยคิดว่าหลักทางวิศวกรรมครับจะทำให้เกิดความกระจ่างนะครับว่าสาเหตุของปัญหามาจากไหนเพื่อทำให้เกิดการยอมรับปัญหาแล้วก็เกิดการแก้ปัญหาได้แล้วเรามองไปยาวๆถึงอนาคตครับว่าแล้วต่อไปเหมืองแร่ทองคำซึ่งจะมีความสำคัญมากๆกับประเทศเนี่ยจะทำให้ยั่งยืนได้อย่างไรบ้างก็เลยนำมาสู่งานวิจัยของเราเพื่อสร้างความกระจ่างนะครับในปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแล้วก็วางมาตรการในอนาคตครับเพื่อทำให้เหมืองแร่ทองคำสามารถเกิดขึ้นได้อย่างยั่งยืนในประเทศไทยครับปัญหาครับมีอยู่2ส่วนด้วยกันส่วนแรกก็คือไซยาไนด์ที่พบในเลือดชาวบ้านนะครับมาจากไหนมาจากไซยาไนด์ที่ถูกทิ้งตามกฎหมายในบ่อกักเก็บกากแร่แล้วก็ระเหยไปเข้าสู่ประชาชนหรือเปล่าตรงนี้ไม่ชัดเจนแล้วก็ยังไม่มีแบบจำลองคอมพิวเตอร์หรือยังไม่มีแบบจำลองใดที่เชื่อมระหว่างบ่อกักเก็บกากแร่กับสารไซยาไนด์ในตัวคนได้นั้นเป็นประเด็นแรกประเด็นที่2ก็คือว่าสารหนูแมงกานีสมาจากไหนรั่วไหลมาจากบ่อกักเก็บกากแร่หรือเปล่านะครับมันมีปรากฏการณ์การพบน้ำผุดในนาข้าวข้างๆเหมืองแร่ซึ่งมีการพบสารไซยาไนด์อยู่ด้วยเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเหมืองแร่หรือเปล่าเราไม่มีเทคนิคนะครับในการสำรวจ ใต้ดินครับว่าเกิดการรั่วหรือเปล่าไม่สามารถบอกได้เลยครับแบบจำลอง AirMOD ครับจำลองว่าไซยาไนด์จะระเหยจากบ่อกักเก็บกากแร่มาสู่บรรยากาศเท่าไหร่ซึ่งเราก็พบนะครับว่าตัวไซยาไนด์ที่ระเหยนะครับจะทำให้ เกิดความเข้มข้นของไซยาไนด์ในบรรยากาศนะครับรอบๆ 42 หมู่บ้านเกินค่าที่ยอมรับได้ จากนั้นเราก็ใช้แบบจำลอง PBPK นะครับเพื่อจำลองว่าไซยาไนด์ในบรรยากาศนะครับถ้ามนุษย์สูดเข้าไปนะครับจะมีการกระจายของไซยาไนด์นะครับในอวัยวะต่างๆ และในเลือดเท่าไหร่ทำให้เกิดพิษเท่าไหร่บ้างนะครับแล้วก็น่าจะตรวจพบในเลือดเท่าไหร่สอดคล้องกับที่ตรวจพบในสถานการณ์จริงหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นนวัตกรรมแรกที่เราทำที่ยังไม่เคยมีมาก่อนในโลกในการเชื่อมครับซึ่งนวัตกรรมที่2นะครับเป็นนวัตกรรมสำหรับการสำรวจการรั่วไหลจากบ่อกักเก็บกากแร่นะครับหรือว่าหลุมฝังกลบเราใช้เทคนิคที่เรียกว่า transient electromagnetic นะครับโดยการใช้สนามแม่เหล็กสแกนลงไปนะครับซึ่งสามารถสำรวจลึกลงไปได้ประมาณ 200 เมตรใต้ดินนะครับแล้วก็เป็นการทำงานร่วมกับนักวิจัยญี่ปุ่นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับที่ใช้เทคนิคนี้ในการสำรวจการรั่วไหลของสารพิษใต้ดินนะครับนอกจากการใช้ transient electromagnetic ที่เราเจอร่องรอยการรั่วไหลจากบ่อกักเก็บกากแร่อย่างชัดเจนแล้วเนี่ยนะครับเรายังใช้ไอโซโทปครับในการร่วมด้วยเพื่อยืนยันว่าน้ำที่รั่วไหลออกมาใต้ดินที่เราเก็บได้นะครับมันสอดคล้องกับน้ำในบ่อกักเก็บกากแร่จริงๆนะครับแล้วก็ประกอบกับการตรวจทางธรณีเคมีด้วยเราเลยใช้ 3 หลักฐานด้วยกันครับในการยืนยันว่าเกิดการรั่วไหลจากบ่อกักเก็บกากแร่นี้ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่สามารถใช้ในการสำรวจบ่อกักเก็บกากแร่อื่นๆที่ไม่สามารถเจาะสำรวจได้หรือว่าหลุมฝังกลบอื่นๆที่เกิดการรั่วไหลในประเทศไทยได้ครับจุดเริ่มจุดแรกก็คือของทางวช.นั่นเองนะครับที่เป็นจุดเริ่มที่ให้ทุนในประเด็นที่มีผลกระทบต่อสังคมแล้วก็จริงๆแล้วเป็นประเด็นร้อนในขณะนั้นอยู่นะครับก็คือเป็นความกล้าหาญของผู้ให้ทุนไม่มีใครที่อยากจะได้รับผลกระทบต่อสุขภาพแต่ว่าเราจะทำยังไงให้เราเห็นปัญหาและร่วมแก้ปัญหาไปด้วยกันซึ่งองค์ความรู้งานวิจัยนวัตกรรมเนี่ยครับจะช่วยเราได้ครับ